ครับ พ้อกันรอบบ่ายครับ มาเก็บเห็ดระโงกพี่น้อง มาหาเห็ดระโงก โอ้ย โอ้ย ขาใหญ่ๆ เลย โอ้ย ตีลังกาซ้ำ เอาเนี่ย เก็บเอา เอา เก็บเอา นี่นะ เก็บพี่น้อง เห็ดระโงก โอ้ย บานหมดละ นะพี่น้อง สองดอกบานหมดเฒ่า โอ้ย สองดอกอยู่พี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อย เห็ดระโงกออกอยู่ มันขึ้นบ่มิดใบไม้เลยพี่น้อง สวัสดีครับ พ่อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สำบายดีพี่น้องฝั่งลาวครับ ช่างอ้อม OFFICIAL ครับพี่น้อง พ้อกันช่วงแลงๆ พี่น้อง ช่วงแลงของวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ครับพี่น้อง ช่วงแลงๆ จะพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ พาพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวกินแลงพี่น้อง ไปเบิ่งว่าผมจะพาพี่น้องไปเฮ็ดเมนูอิหยังครับพี่น้อง ไปลุ้นกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าผมจะพาพี่น้องเฮ็ดเมนูอิหยังกินแลงมื้อนี้ ไปครับ มาครับพี่น้อง พาพี่น้องมาป่นเห็ดระโงกกินแลงครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ครับ ครับพี่น้อง ป่นเห็ดระโงกครับ ตอนนี้ต้มเห็ดก่อนครับ ต้มเห็ดใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ล้างเห็ดแล้ว ไปเฮ็ดงานมาก็เลยแวะเบิ่งว่ามันสิออกบ่ครับ ได้อยู่พี่น้อง ได้เห็ดระโงกมาก็เลยสิมาต้มป่นนี่ล่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนผมด้วยนะครับ ต้มเห็ดระโงกป่นพี่น้อง ต้มเห็ดระโงกป่นแซ่บๆ กินแลงพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ครับ โอ้ย ใส่น้ำปลาแดก หอมห่วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย ต้มเห็ดระโงกก่อน เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตอนป่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งการป่นเห็ด ว่าใส่หยังแหน่นะครับพี่น้อง ต้มเห็ดครับ ในช่วงที่รอเห็ดสุกนะครับ ก็สิมาคั่วบักพริกบัดนี้พี่น้อง คั่วบักพริก คั่วหัวหอม หอมแดงครับพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาไปก่อนครับ ปิดฝาไปก่อน ให้มันอุๆ นี่คือเรามาคั่วพริกครับ คั่วพริกถ่าเด้อบาดพี่น้อง โอ้ย กินกับลวกผักนี่เข้ากันกึบเลยพี่น้อง คั่วพริกหอมๆ ผู้ใดมักต้มใส่น้ำเห็ดก็ได้พี่น้อง เอาใส่น้ำต้มเห็ดก็ได้ครับ มักพริก ว่านี่ผมมักแบบว่าคั่วมันจั่งหอมพี่น้อง หอม คั่วหอมๆ พี่น้อง คั่วหอมกระเทียมใส่ หอมพี่น้อง พาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินแลงมื้อนี้ เมนูมื้อนี้ก็ป่นเห็ดระโงกพี่น้อง ป่นเห็ดระโงกสู่พี่น้องกินแซ่บๆ คั่วพริกใหม่ๆ จักหน่อยหอมๆ ผู้ใดมักจี่ก็ได้เด้ จี่พริกครับ แต่อันนี้ใช้แก๊สต้องคั่วเอาพี่น้อง บ่ได้ดังไฟ ถ้าดังไฟก็เสียบไม้จี่เอา โอ้ หอมปานหยังพี่น้อง มาพริกขึ้นหน่อยเถอะวะ เผ็ดจักหน่อยนะ มีพริกวะ พี่น้อง รอเห็ด รอเห็ดเปื่อยพี่น้อง โอ้ ใกล้ได้ที่แล้วพี่น้อง เดือดบุ้มๆ เลย หอมน้ำปลาแดกขนาด หอมน้ำปลาแดก หอมน้ำปลาแดกพี่น้อง คั่วพริกทาก่อน คั่วพริกทาก่อนพี่น้อง กดไลค์แล้วป่นเห็ดสู่พี่น้องกินมื้อนี้ ป่นเห็ดระโงก เมนูใหม่นะครับ ป่นเห็ดระโงกสู่พี่น้องกินจักหน่อยนี่นะครับ ลวกผักขึ้น โอ้ย คัก พริกคั่วใหม่ๆ จักหน่อย เอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แต่พริกก็หอมมาได้พี่น้องนี่ คั่วพริกก็หอมแล้วนี่ คั่วมันใหม่ๆ จักหน่อย พริก คั่วไปเรื่อยๆ ครับ คั่วไปเรื่อยๆ พี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆ เบิ่ง โอ้ย เห็ดก็ได้ที่ละ เดี๋ยวเบิ่งกัน เห็ดได้ที่ไป ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ละ จักหน่อยกันทันได้เปื่อย ทันได้เปื่อยปานใด เห็ดก็สินั่นยากอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มันพริกไหม้แล้ว ปิดแล้วครับบาดเนี่ย ครับ ไหม้ได้ที่แล้วครับ บักพริกนี่ นี่แหละครับ ยังหอม ปิดแก๊สแล้ว รอแต่อันนี้แหละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ไปเป็นกำลังใจให้ผมครับ กดติดตามไว้นำนะครับ ว่าคลิปหน้าเนี่ยผมพาพี่น้องเฮ็ดหยัง ผมไปหาเห็ดอีกบ่นะครับ หรือว่าผมจะไปเฮ็ดหยังพี่น้อง จะได้มีเป็นกำลังใจให้ผมครับ จะทำคลิปต่อไปครับ หลังจากห่างหายมานานครับพี่น้อง ทั้งเฮ็ดงานทั้งนั้นครับ ช่วงนี้งานหลายก็เลยบ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งปานใดครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งนี่ก่อน ต้มเห็ดใกล้แล้วล่ะพี่น้อง พริกก็ได้ที่แล้ว แล้วก็ตำนะครับ แล้วตำพริกบัดนี้ ตำพริกถ่าเห็ดก่อนนะบาดนี้ จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยกัน จักหน่อยก็สิเอาขึ้นแล้วครับ เห็ด เดี๋ยวจะไปตำพริกถ่าก่อนครับ ตำพริกถ่าเห็ดจักหน่อยกันครับ
ยังค่อยมาฟักเอาจ้ะ
เนาะพี่น้องนี่ เห็ดได้ที่แล้ว ก่อนที่เอาไปป่นก็สิเอาไปฟักเด้อพี่น้อง เอาหั่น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 เป็นชิ้นน้อยๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้คุณลำไยเพิ่นเอาไปหั่นก่อนครับ เอาไปหั่นให้มันเย็นก่อนก็ได้ดอก พี่น้องเบิ่ง เห็ดระโงก สี่ดอก ไปวางอยู่ได้สี่ดอกพี่น้อง มาป่นกินแลงพอดีเลย สี่ดอกใหญ่ๆ เลย ฟักเห็ดกันพี่น้อง น้ำปลาแดกนี่สุดยอดแล้วพี่น้องเลย ไว้ถ้าปรุงนะ ไปฟัก นี่บ่ได้ฟักนะ ก็คือหั่นซื่อๆ เลยพี่น้อง หั่นให้มันน้อยๆ น้อยๆ สั้นๆ นั่นแหละครับ หั่นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนี่ย นี่คือหั่น เวลาเราไปตำมันจั่งแหลกครับพี่น้อง ถ้าเราบ่หั่นก็เป็นตอนโคโลคิเล เป็นตอนยาวๆ พี่น้อง หั่นสั้นๆ หอมครับพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกแม่ อันนี้ก็สิไปป่นแล้วก็สิไปหาเก็บผักแล้วพี่น้อง ป่นแล้วก็สิไปหาเก็บผักมาลวก กินแซ่บๆ ข้าวแลง เฮ้ย ข้าวเหนียวก็แซ่บ ข้าวเจ้าก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ข้าวเจ้าต้องกินมือ แซ่บให้ หั่นนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตำพริกสู่พี่น้องกินมื้อแลง กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ป่นเห็ดระโงก ทำอันนี้ก่อนครับ ฟักให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ จั่งไปตำครับพี่น้อง ป่นเห็ดระโงกมื้อนี้ ฮะ ป่นเห็ดระโงกสู่พี่น้องกินนะครับ มา โอเคพี่น้อง ฟักแล้ว ฟักแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปตำพริกครับ ตำพริกกันพี่น้อง โอ้ กระเด็นออก ตำพริกก่อน โอ้ หอม พริกขั่วแบบใหม่ๆ จักหน่อยเนี่ย โอ้ หอมคักพี่น้องเลย หอมๆ พี่น้อง หอมๆ ตำพริกให้มันแหลกเล็กน้อยแล้วก็เอาเห็ดลงได้บัดพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งวิธี ตำพริกแล้วพี่น้อง ตำพริกแล้ว ตำพริกแล้ว ตำพริกแล้วพี่น้องเอ้ย ตำพริกใกล้สิแหลกแล้ว ทีนี้ตำพริกแหลกแล้วก็สิเอาเห็ดใส่ได้พี่น้องนี่ เห็ดที่หั่นไว้ครับ เห็ดที่หั่นเอาไว้คือเห็ดระโงกพี่น้อง ตักใส่กันพี่น้อง ตักใส่กัน ใส่ครกเลยมื้อนี้ ป่นเห็ดระโงกสู่พี่น้องกินแซ่บกัน เดี๋ยวค่อยไปปรุงครับ ตำนั่นแล้วก็ค่อยไปปรุงครับ ป่นเห็ดระโงกสู่พี่น้องกินแซ่บกันมื้อนี้ ฮะ ได้กันละพี่นี่ ไปได้เห็ดระโงก เมื่อเช้านี่ก็ได้ครับ เมื่อเช้านี่ แต่เมื่อเช้านี่แกงกับเห็ดยูคาแหละครับ แกงใส่เห็ดยูคากินหมดแล้ว บ่ายๆนี่ก็เลยได้อีกก็เลยนะครับ เฮ้ย พี่น้องเบิ่งโลด ค่อยๆตำเด้อพี่น้อง อย่าเฮ็ดตำเร็ว กระเด็นใส่ตาเด้อครับ ค่อยเปลี่ยนมือกัน เนี่ย ค่อยบี้ครับ ให้ตอนเห็ดมันแตก ก็จะไปใส่เครื่องปรุงก็ปลาแดก ผงชูรสนี่แหละพี่น้อง ปลาแดกที่ต้มไว้นี่แหละพี่น้อง ต้มกับเห็ดนี่แหละ ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงชูรสนะครับ ชิมเบิ่งนะครับ อย่าฟ้าวใส่น้ำปลา เดี๋ยวมันสิเค็ม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย ป่นเห็ด ป่นเห็ดระโงก เห็นบ่ครับ ข้าวเจ้าร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ โอ้ คักเลยล่ะพี่น้องนี่ ลวกผักขึ้นมานี่ โอ้ คักคักคัก คักเลยล่ะพี่น้อง แหลกจักหน่อย ค่อยนะครับ แหลกจักหน่อยหนึ่ง อู้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเลย เดี๋ยวไปดูวิธีการปรุงบัดนี้พี่น้อง ตำแล้วแล้ว ได้ที่แล้วนี่พี่น้อง เดี๋ยวให้มันแหลกจักหน่อยกัน ป่นเห็ดระโงกวันนี้นะพี่น้อง อันดับแรกใส่ผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับพี่น้อง น้ำปลาร้าที่ต้มนี่ละ ต้มใส่กับเห็ดนี่นะครับพี่น้อง เอาเป็นน้ำตรงเลงจักหน่อยนี่เด้อ อย่าเอาแข็งหลาย เอาเป็นน้ำจักหน่อยพี่น้อง เอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรส ก็ใส่หอมบัดนี้พี่น้อง ต้นหอม อ้าว คนดู แล้วก็ชิมครับทีนี้ ยังนั่นอยู่ครับ อ้าย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปพุ้นนะพี่น้อง เอ้ย คักๆ ไหน เออ นี่แหละ ป่นเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย
ชิมกันจักหน่อย ถ้าบ่เผ็ดเอาไอ้บักพริกป่นลงใส่
คือบ่ ขาดหยังวะ
ขาดหยัง
น้ำปลาแดกใส่อีกเนี่ย
บ่นัวจ้ะ
บ่นัว ว่า
น้ำปลาแดกใส่
เดี๋ยว เดี๋ยว คนแล้วพี่น้อง ใส่นี่แล้ว ชิมใหม่กัน นัวแล้ว นัวแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนผมด้วยนะครับ ตักใส่ถ้วยแล้วบัดนี้ ตักใส่ถ้วยพร้อมกินแล้วพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ป่นเห็ดมื้อนี้ ป่นเห็ดระโงก ป่นเห็ดระโงกสู่พี่น้องกินแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เออ เป็นได้กินได้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ป่นเห็ดระโงกสู่พี่น้องกินนะครับ สวัสดีครับ